เปพี่น้องเพื่อนเพิ่นเนาะเพื <How shall S 2> <cribe Ontario> ่อนของหลวงรัตนารักษ์รัตนาครับมีเพิ่นเนาะเป็นเนาะครั้งแรกที่เวียงได้เข้ามาอ่ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเนาะเข้ามานั่นพี่น้องเลยเพือนเพิ่นก็ได้เป็นเสาเดียมเนาะเพื่อนเนาะเข้ามาขนาดนี่เป็นก๊อกน้ำของเพิ่นพี่น้องเลยเนาะเบิ่งกันเพื่อนเพิ่นพี่น้อง เิดผาพขึ้นมาก็อยู่ทางเงินบ้านของ,น,องน้องรดกนาเพื่อนพี่น้องเยเนาะโมเวียงเองก็เป็นครัง้งแรกที่ว่าได้เข้ามาพี่น้องเนาะนก่อนเดินกับกับปัดไทยสบายด,สายดีสบายดีเนาะพี่น้นาเอฟซีกันเบิร์ดสุกูสุกนพี่น้องเนาะทางฝั่งลาวอะไรก็ฝั่งไทยอยู่ทางต่างประเทศน้ำเดอ้อแม่ๆม่เอฟซีกับมาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะคลิปช,ช่องยูทูบของวัวเวียงชายใจกันลยนอยเนาะอ่าจังไดก็มาเบิง่งมาชมน้ำกันพี่น้องเนาะ เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามว่าในหมู่บ้านนี่ก็เฮาก็มาเดือดอยู่แต่ว่าฮองไม่ได้เข้ามาในเขตนี้พี่น้องอยางใดก็มาเบิ่งมาชมลำการพี่น้องเอฟซีพี่น้องเนาะเป็นกำลังวาสิีช้างบ้านเพื่อนให้บมดพี่น้องเนาะอยางใดก็มาเบิ่งมาชมลำการมาเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะมาเห็นตัวจริงแหละบ้านนี้พี่น้องเนาะอ่าก็ดีใจน้เพันอยูพี่น้องเนาะมีคุณรักษณะใหญ่เบิ่งเนาะ ก็ช่วยพี่น้องไงเนาะจังได้ก็เบื้องยังมาจคลิปมาช่วงดอบายพี่น้องฮ้อนเนาะฮ้อนแห้งงามเลยเป็นผ้าเสาเดียมเนาะเสาเดียมมันก็เฮ็ดง่ายเท่านั้นแหละเด้น่เสาต้นเนาะ ああสบายดีเด <asy> ้อด <calculations> ีดอ้บ้านนุนหังบิลบุญยังอันนี้นะบุีมันเตแส่สวรรค์กแห้าบ่จมาอับกอยนมาลดไปเฮือนถอยไปน้ำเด้อมาอยู่วัดคนแรกในนาซองเอ็ดบุญบัดบ่สบายดีเด้อทังใเด้บาทนี่ ใช่เจ้าคือว่าไปตามหายาติอยู่ตอนน่ะบ้านนนทหางอยู่บ้านนนหางแต่โมจกเอือนนีอ๋อบ่แม่นางนทางบ้านนนเ้นบ่บ่อนนนห้างนี่นะนนทหางนี่นนาเอนานงใกล้ๆบ้านเจ้าฮะแล้วมันบ่ใกล้หรอกบ้านนนทหางนุนเฮนนุนห้างนี่หรอ่านนหางช่คนไปเชื่่นทั้งน่นโอ้ยพวาที่นนนหางเลื่อนเอในวัดอ๋อบ่อนเจ้าไปมนินบ่ ใน่อย่าคือเลยนะกว่างกาะละเวลาไปผ่วน้ำการเนาะกินซีดกินปลากินยังก็แล้วแต่เฮืไปหมวนไปจืดน้ำการกินมว่างไมีวงดนตรีม้าวว่างเลย่จ้าว่างกะยานเนาะว่างเลยเป็นเจ้าภาพเจ้าสัาบว่างัว่างไ้ได้อันนี้กินได้เนี่ยชาปดันี้ชาปดไปชาเจ็ดนี่คนห้ามเนาะเาอ้ชาเจกับป ซอยก็เจ้าเกียมงานน่ะแล้วหม้อน้ำเลือกมีมอน้ำเลือกแบบบางคยไปจักเถื่อบแบบนู้นหายเบิดน้าบ่าวเวียงบมันไจะหายซื้อแล้กันคือได้เนื้อใจได้เนาะเบาเยียงจะให้กันให้ไปให้ผู้ะมาณน้ำกันเนาะผู้บำาน้ำกันเพื่อน้อยใจแท้เอาอันนี้ให้น้ำล้างก็ได้ยังจีไปบำาน้ำกันต่ออยูจริงจีนั่นอยู่เนาะเว้ยไปจอยไปทำน้ำเบ้อมาเนี่ โบอะไรมาแทงไดเทวดาเทวดาไม่ได้ไม่ใช่ไปลงทีวีใช่ไหขึ้นไปไหมพูอไม่ราบุจบมาทางว่าเราเคยทางกินใายย่างนบอกรถไทยอุานแลนตรงเลยว่าบอไดนเวบบอเว็บบอกแรงตรงในห้องเมื่อเมื่อเราลดข้าวาเลยห้อต้องเล่นแตไกลๆเลยกับ สัตว์ตรงเลยบรต้องเงียบเมื่อนาโรตแกงัวงข้าคอยก็ลงไปยุกไปยุกซอยเขาอยู่ง่อยคอยก็บยามันข้าเป็นทรายเนาะเินทรายม่เห็นข้าได้รถไปแล้ออกมางอยเนาะว่านี่ก็รถไทยเขาเจ้าข้าแล้วก็คนเปิดถนนขนาดรถไทยยังข้าโอ้ยรถไทยแกงไม่หมดไม่ก็ทของแม่น่าได้ใช่บุ๊คถ่านเต็มรถรถเฮานำไปได้ข้าจะเชื่อนะเฮาเล็กเหมื่นมามืออันมื่อแรกเจอกับเจ้จ่าหนังเกือบเขาจะออกขางนะไปซื้อไหม ไปสื่อกาไปทำขอยด้รถเพื่อนไปตกเกียด้อยเน่นคอยเล่งมาจ้ะค่อยไปไ่อยไปข่อดไ่อยไป่อยไปข่อยไปข่อยไปอยไปข่อยไป่อยไปไป่อยไป่ยไป่อยไป่ยไปข่อไปขอไปข่อยไป่อยไป่อยไปอยไปข่อไป่อไปไป่ไป่ไปไป่อยอยไป่อยไปออไปปยไป่ไป่ไอ่อยไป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 อไป่ออ่อยไปไป่ไป่ไ่่ กันเหเ่เาวันที่เท่าเจ็ดเชมาเนได้เท่วัดอียัง่ดอเกคเจ้าสันนี่ะ นี่ก่นตัดมาอันนี้องบดนาก่อนเมนดูเพื่อนบนลูกสามคนบ่โอแมนดูสามเคยเข้ามาบ้านผีสาวเก่าย่อเ็นนี่เรียนนเาะนี่บ่อทางหนกันดิ ตามก็เรียว่าอันเวียงเพ่จับธนจับูย่างสบายเออสบายดีสบายดีโดยจีอยู่บ่อนอกรจราไนทยดีตเหรเอ้ยเอ้ยเอาเลยเขเสาแล้วอบคอยดิสาวไรมโนในจับเม่นนะ ความจำดีกว่าเดมเลยดีดีเป็นไรกินอยู่บ uh, ่าสยาเป็นหน่คือแบบคืออยากอ้วน้นื่นเนาะแซมเบงบ่แาบุนเลียงดีบกินดีอยู่ดีเห็นเนาะกาแกเบแกมเบอออกแล้วเฮ้ยคนใหญ่เลี้ยงบ่ ดูสิได้เฮือนแล้วเนาะดีใจนะดมมือมาเลบ่โดยสิลงมือแล้วบ่นี่เห็นเฮือนยังอยู่ยังหามือยังหามือหายามก่อนท่านหามือน้องพดมาสิลูกพดจะมารดจะนาน้องนุ่นมือน้องนุ่นเกินเดือนสี่นะหามือหายามในชีวิตผมเห่เลยนะเพิ่งเดือนสี่เอกใหม่ดอกเดือนสี่เอกใหม่เนาะ ไม่เลยบนก่อนหาจานบก่อนโอ้ตงหาา่้่ผาเจายืมเลยเงินิปลูข้างในเนาะลูข้างในในคูเพื่อนอ่ะคุณพนู่นะงผ่อย่างลูกเอ้ฮอว่น้จารนก็กดนะเนกะเดกด็นะนนก็นกนกระเด็นระเนกระเด็นกดนะเนกกนเนกรนกดกเด็นเด็นนะนเนดเเ็นเ็น ขิ à, bên, là, nope, ếu, là là, này, okay ้เข้าวเที่ยงครับยังนี่มุกปลานั่งดีๆนะบ่อยนั่งครับอ่ะดีๆถึงได้ลุกเข่าละ้น้อยยังน้อยกว่าหมูนั่งเรียกนั่งตักกูแล้วเขียวยังนะเขียวยางกะติเขียวนะเบาอยไปน้ำแล้วน็อตบญเนาะเขียวยางกะติเอ๊ะช่วยด้วยเบาใจขี้เข่ามุกปา สิบกจะได้เหินบนิบอลปูนิบอลูจ้หนึ่ว่าหัวเอื้อยหนะ่่าเ็นทนนี่เอน้อนวารเนาะสวบิบัก้างถิงจะตั้งร้อคนวาเป็นหมาเป็นคู แซ่บบอ่ะทิมแซ่บทีมแท็ีมจะุบละผ่านแบละของวเขาไอ้สาวแดงนี่ตั้งแต่มีการสูดเรือขามานี่เรากับไปหาคนนั่งอะไรเนาะไม่แต่อยู่ อยู S <S <an> ่ในเพือนน้ำลุกอะไรเป็นหองอรจัมากแบบเนี้ยเหเบี้ยเจ้าของอะไรป่ะนี่บอกันิีไปก็บอได้ด้อเพราะว่าทีมานยูทูปกลับมาตายอย่างนกับจีบเจอกันขนันก็ต้องยูเป็นหนองเลยเส้อ้าไปนำคอนเตแต่้ายก็มาเล่น แม่นั่นเลยนี่ก็ทิเหตุส่วนัเองช่วงนี้เป็นเวลาผักนะเวลาพักพอนผัก่อนแล้วพี่น้องมันเด่นมันน้อยเสาอนนี้เนมาส่งได้ยังมือน้องรถกนนะเร์่เก่าเลยครับา

ชุดบอร์นนะโหดเนาะบ่อปลารานาเลยวัติได้นึง้เปิดนมีงานบ้านะับมันจะเปิดมวลสื่อนี้เิดอะไบ้างเป็นงานบุคอโตแฮนกันเนนี่ย

ก็คือก็ได้แบบบป็ยงกินยาแบบบันุงสมองอย่วนั้นื่นเาายเอมมนีตมันมงเยอะลุ่่กาย้าขัสิได้กินอีกที่ดสีอีกที่ที่เดคนถ่ายน้อยเดียวนาทีเดียว่อยูเทปคนใหรบปับก้าบบสถ้าเกิดจะมีเปนผู้ใหญ่เอเิดอร้ ดูปูน so ้าะขอบัวนกกนหนาเพนะนอนมาคเสวเรือหรือว่าส่งเสริมทังขอบัวนอเพนกดีดีนองด้าลาเป็นดีเป็นสถานบินเดอเนาะสอเรือและสมทบกันไปเสุดชันแล้กะบาง่ายได้กว่สีได้เรือนล้างหนึ่งเกิดว่าคนจี่วเขาลำบาก ก็คนใดที่ว่าได้เรือนแล้แต่ว่าสํารับผู้ใหญ่ผู้เดียวซอยคือว่าโชคดีถือว่าเป็นบุญที่สุดแต่ผู้ใหญ่คนเดียวอยเียหลังแล้วเลยอยู่ได้เลยนะเนาะคือโชคดีบุญของเขาเป็นบุญส่วนมากที่บาลาไปส่มากนยกัน็กันมีเือนนี่ล่าสุดนะันใหญ่คนแล้ว ที่ว <mumbles> <under chưa> ่าเขาบุญบุญบุญแมนบุญบุญเขาล้วนแต่แบบวิวแบบดีแต่ว่ามีคนสวยบุญลายสายเงาคนน่ะใจเพื่นนคเพ่นกินน้ำใจยังไงเนาะมันยาดาดมันยาเรื่องแม่ในีวก็ที่มีคนนช่ยเข้ามา เป็นบุญบุญว่นชนะคนเคยเจะมีบุญร่วมือนกันมีนบุญร,ารา่วมกันคุณนี่เคยเขา้ามาหาอยู่บ่เค,ย,คยเห็นบ่เคยเห็นบ่ เคยกลับมาจอกัอครั้งแรกมือนนเอแมีเือแล้วเือเือนี่คอนจะเดินมือแมาตะบานได้นอกนี่เล่นี่เล่เดียวกันน้องเคยเพิ่นนี่เป็นน้องเคยอีกมันเป็นป้า ้าเรา้าแม่บวหับนาือัหูหูบ้านเมืองป้าเป็นน้องเคยกัเฉบัเดียวนี่เราเป็นน้อง่อย่อาแเนี่่มหินกินข้าวแล้วบ้างกินข้าวแล้วบางไปกินางหนานเลย ใา่ก็ข้ามาเม่นีบ่เสาคือวันหนนะขาสองมืออมือแล้วอ๋สอสามนา่<ะ>ักสางยังในตกลงกันเรียบยร,ร้อยแล้วบอขยันชิดโวยเแต่มือเนาะเดยน้ำมีไซสแล้วบอไ้าก็ามกันมันอ,อยากขาวๆอยู่เนาะกินน้ำหนีบ ยังม่น้กินยัง่ซเมกินน้ำอันทังแว่าถ้าจะกินน้ำทั้งาปกติชุกเจ้ากินน้ำใช่น้ำเพิน่ยากินน้ำดานไม่ยปกติตักน้ำมาดานมาตักแ้มันใสเรได้กินมันอันนี้าได้กินน้ำสังเนาะน้ำสั่งตุวพุ่นชุกเจ้าเคยไปตักค แม่น้ำาำนำคำยังเคยไปตักเขียวบ่คืไปตักเขียวอย่๋อคือได้ไปเห็นนำคำข้าวเวาระบาดเอ้ากว่านในหมู่บ้านนั่นเขาเจ้าจะไปตักเอาน้ำหันไว้เนาะอืมคกบอค่าเคยเขามาเรือยอยู่บานทางเส้นวัด่มลน่ามีนีน้ำหมู่บ้านเนาะตอนแรงเขาจะพากันไปตักแชลแชลมันไกลทางน้ำลลือนี่เอ้าทางน้ำลงลือลา เขากินตลอดน้ำม so, so ันมันใจเขาไปบ่ทอดแล้วบ่มีรถลคันเขาไปเขาชนได้กับเขาเจ้าเอารถลดไทยไปแก้โดยเอารถลดไทยไปแก้เอายีราฟคุ้ยคับไปทายยีราฟือเขาไปตักน้ำตายน้ำเขตักน้ำแต่ทั้งภาคเขตทั้งนี้กับไปกินน้ำทั้งใต้พี่ทั้งนี้อากาศสนบ้านไปที่เขาบ้านนอกเท่านั้นไกลบ่ไกล ก็เป็นบุญด <c ười> ีเนาะเพินมาพ่อมาปุบมาพ่อก็ได้เฮือนานดนหยังเนาะใคนสะดวกสบาย่ินมเันเป็นดินเป็นหยังนี่เจ้าเองบ่อ๋อเป็นเนเข้นเข้ามาเฮ็ดหาบ้านเฮ็ดเฮือนเนาะ

ทนหลอกหลอกทำต้นม่วงยังม่วงโซ่บ่ม่วงงจักมจักมม่วงยังม่ม่วงม่วงกนกแบบว่ามันดิบนะสมสมแล้วมันชุกหวานมากมันจะเป็นแบบไรไมันจะใสๆเหมือนแสวยเออมัปุ่งนะอ้ส่ไรมงเอิญว่ามะหกอันม่วงเอิ์กโอ้ หัเลยสะแต่่ากุันทั้งหัวพนใหญ่เลยเสียวนนมงน้ำผึ้งเนี่ยาอกอิาันนัเนื้อมันสีบดแดงเนื้อมันสีเหลืองๆนะบเห็นมเนอนบะวงเียวเนเมนเมนมะวงเี่เขาในบ้านเอะม่วงเพิ่งเห็นอิมุกกันดืกว่า วันเนอะเมามามอ,อ,อิบแต่ว่ามะม่วงเอิบนอมจะปลูกบอกคือว่ามันเกิดอยู่นี่แต่ก็ามันไม่ง่ายแม่ของแม่เพิ่นปลูกไว้แต่พ่อเพิ่นเสียมากเลยกามาหาลูกๆุ่มนรงเลยแต่ก่อนทำง่ใหญ่ของแม่ยังอยู่วันนี้วันนี้ไม่ใหญ่อของแม่หน,<อ>แนแิแต่เพิ่นย้ายออกไปอยู่ทั้งพูดกับลูกสาวเพิ่นแต่ก็เ<อ>ลยเพิ่นเสียบัตรดินเอาเลยแบบเลยส กเป็นวงกันแม่ญ่แม่ทวดแม่ของแม่ของทวดเอตับเนสั่เวีจะจบผิดด้แเวียนเามาอย่ามายามเด้อมือใดมือใดก็เลยอย่ามายามเพิ่ลยมาลำมาคอยอยอันนี้ไ่ป็นกำลังใจไ่โตมาแต่เฮือนไผ่่ มาวันหนาจะวัดเลี้วไปจักเลี้ยวสมบูรณ์ยี่อกนี่น้องเินเพื่อนี่น้เพื่อนเข้ามาันี้เป็นก๊อกของเพื่อนน้องเนาะมาเป็นคั้งเล็กคุณผ้ ถ้าว่าผิดพลาดจานใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวข้มาสบายดีพี่น้อง